สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ค้านะคะพามาชมแผ่นปิดผมบางของผู้ชายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานประจำของที่ร้านเลยนะคะ แล้วก็มีหลายไซส์มากนะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านคัดเลือกมาแล้วนะคะ ที่ได้ทั้งคุณภาพของเส้นผมนะคะ เป็นเส้นผมแท้ 100% นะคะ สามารถที่จะทำสีได้นะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อสีน้ำตาลนะ ถ้าคุณอยากจะเอาไปทำสีที่สว่างมากขึ้นนะคะ สั่งซื้อสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลธรรมชาตินะ ก็อันนี้นะคะนี่ผมก็จะยาวแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะที่เอามาโชว์ได้จะเป็นไซส์ 18 x 22 เซนติเมตรนะคะ หมายถึงแผ่นงานเนี่ยใหญ่ขนาด 18 x 22 แล้วตัวเส้นผมเองเนี่ย เส้นผมเนี่ยยาวลงมานะคะ ประมาณ 17-18 เซนนะคะ ประมาณ 17-18 เซนก็คือประมาณ 6 นิ้ว 6 นิ้วกว่าๆประมาณนี้ค่ะ ก็ยาวตัดออกมาก็จะยาวอยู่ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่ตัดสั้นได้นะคะ หรือว่าตัดตามทรงที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานอัปเกรดอัปเดตใหม่เลยนะคะ ก็เป็นแบบขอบนะคะ ขอบเป็น PU ชนิดเหนียวเลยนะคะ เหนียวแล้วก็ขาดยากนะคะ แล้วก็เป็นแบบตัวงานที่เป็นการทอถึงขอบถึงปลายตรงนี้เลยนะคะ สุดนี้เลยแล้วก็ด้านหน้าจะหยักๆๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้เราตัดลูกผมนะคะทำลูกผมออกมาได้นะคะ ก็ช่วยปกปิดขอบด้วยนะคะ ถ้าเราทำลูกผมข้างในนะคะ อันนี้นะคะสามารถที่จะติดเทปกาวได้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บได้แบบนี้ ถ้าใครไม่อยากติดกิ๊บก็ถอดกิ๊บออกเลยนะคะ ตัวงานก็สามารถเปลี่ยนแสกได้ทั้งแผ่นเลยนะ ผมรุ่นนี้จะเป็น volume ปลายบิดนะคะ ปลายบิดเล็กน้อยเวลาเราปัดสะบัดเนี่ยปลายผมจะบิดนะคะ ปลายผมจะบิด แต่ถ้าอยากได้ตรงก็ไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบนี้ ก็ตัวนี้นะคะเนี่ยถ้าเป็นสีเนี้ยถ้าสั่งสีนี้นะคะแล้วเราอยากเอาไปทำสีสว่างนะคะ สีทอง สีบรอนซ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้สั่งสีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไซส์มีหลายไซส์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสอบถามแม่ค้าก่อนได้เลยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจไซส์ศีรษะของตัวเอง สอบถามก่อนนะคะแม่ค้าจะมีคลิปให้ลูกค้าลองวัดศีรษะดูว่าลูกค้าใส่ไซส์ไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ ก็ถ้าเป็นการสั่งออนไลน์ถามว่าเสี่ยงนิดนึงไหมเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่ารอบศีรษะของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยเราใส่ได้จริงไหมโอเค ถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ได้ทรงผมก็จะไม่สวยด้วย ถ้ามีโอกาสนะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ นัดแม่ค้าได้มาหน้าร้านก็ร้านเราอยู่กรุงเทพนะ กรุงเทพก็อยู่ตรงรามคำแหงนะคะ ใกล้ๆกับสนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครไม่รู้จักซอยรามคำแหง 24/3 ให้นึกถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานนะ เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสะดวกกันเนี่ยก็มาเริ่ม location จากตรงนี้จากสนามกีฬาได้นะคะ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยบ้านเราอยู่ไกลไหมถ้าบ้านเราอยู่ไม่ไกลก็นัดมาหน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะ ปกติเราจะหยุดเสาร์อาทิตย์ วันศุกร์เนี่ยก็จะเปิดแค่ช่วงเช้านะคะ ในกรณีที่เสาร์อาทิตย์ที่ใครอยากมานะคะ ถ้าสัปดาห์ไหนที่แม่ค้าไม่ได้ติดธุระอะไรเสาร์อาทิตย์ลูกค้าสามารถมาได้ช่วงเช้า แต่ว่าต้องนัดก่อนเท่านั้น นัดแล้วห้าม cancel เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์ร้านหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะโอเคค่ะ ถ้าใครสนใจสินค้าของที่ร้านนะคะ แล้วก็สนใจมาหน้าร้านด้วย สามารถนัดแม่ค้าก่อนได้นะคะ ที่ LINE @Ann-Wigs ค่ะ หรือว่า ขี้เกียจมาหน้าร้านก็ ทักไลน์มานะคะทักไลน์มานะคะแล้วก็สอบถามนู่นนี่นั่นนะคะใดๆสิ่งที่สงสัยนะคะสามารถโทรศัพท์คุยกันได้นะคะให้แม่ค้าแนะนำใดๆได้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วค่ะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ